หน่วยงานในภาคเหนือค่ะยังได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ที่บริเวณถนนสัมพันธ์เจริญเมืองนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรโดยร่วมกันจัดเก็บขยะตัดแต่งต้นไม้กำจัดวัชพืชบนทางเท้าปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณถนนสัมพันธ์เจริญเมืองเพื่อความสะอาดสวยงามและสร้างความสะดวกปลอดภัยแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
บริเวณลานหลังวัดเทพนิมิตรตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงใหม่นำข้าราชการประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยร่วมกันกำจัดวัชพืชที่ปกคลุมสองฝั่งคลองแม่ข่าจัดการเศษขยะผักตบชวาตัดแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาดริมฝั่งคลองโดยมีรถแบ็คโฮทำการปรับหน้าดินขุดลอกคลองแม่ข่าและปรับแต่งภูมิทัศน์ริมฝั่งคลองให้สวยงาม